สนับุนทุกท่านทั้งที่เปิดเผยและก็อยู่เบื้องหลังนะครับต้องขอขอบคุณทางรัพาะทางกระทรวงสาธิตการนะครับทางสวทรที่ให้ความสนับสนุนต้องขอบคุณเซ็นทรัลพลาซาพระรามสองแลวก็ซีพีเอ็นนะครับที่ช่วยสนับสนุนการแข่งขันในทุกๆรายการของการแข่งขันในปีการศึกษาใหม่นี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับโดยวอชเดลีคลาสที่สนับสนุนการแข่งขันขางสมาคม ตลอดทุกรายการในปีนี้รวมทั้งทางลาคิวนะครับตัวต่อเสร้อนาก็ช่วยกันสนับสนุนทำให้กิจกรรมของเรานี้ได้ขยายวงออกไปทั่วประเทศปีนี้เราจะเดินทางไปแข่งขันอย่างต่ายจังหวัดเยอะมากนะครับมีจํานวนหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ทางสมาคมแล้วแต่ว่าน่าจะมีเพิ่มอีกนะครับก็ต้องขอให้เชิญชวนให้ติดตามกันแล้วก็เท่าทกาันนี้เชิญชวน บรรดานนกีฬาที่สามารถเดินทางไปแข่งขันก็อย่าได้พลาดการแข่งขันเลยครับ